สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ได้ยกย่องนักเรียนนายร้อยที่สำเร็จการศึกษาจำนวน สองร้อยหกสิบหก นาย ให้เป็นนักเรียนนายร้อยกลุ่มแรกที่ได้รับการฝึกบนเกาะปากาซา ท่ามกลางการรุกรานของจีนในทะเลฟิลิปปินส์ตะวันตก พร้อมทั้งยังได้ชื่นชมนักเรียนนายร้อยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ซิกลาฟลายา ที่นำเกียรติยศมาสู่สถาบันการทหารฟิลิปปินส์หรือ พี เอ็ม เอ ในเวทีและการแข่งขันระดับนานาชาติ รวมถึงการประชุมวิชาการในเมืองปาเลโม ประเทศอิตาลีและการแข่งขันเรือใบนานาชาติในอิตาลีและอินเดีย นอกจากนี้นายมาร์กอสยังได้บอกอีกว่าความแข็งแกร่งทางกายและความคล่องตัวจะไม่เพียงพออีกต่อไป โดยนายมาร์กอสได้แนะนำให้พวกเขานำสิ่งที่เรียนรู้ระหว่างการฝึกอบรมและหลักสูตรต่างๆในสถาบันไปใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านต่างๆ เช่น ปัญญาประดิษฐ์ เทคโนโลยีโดรน การคิดเชิงกลยุทธ์ และความเป็นผู้นำที่มีจริยธรรม พร้อมกล่าวทิ้งท้ายอีกด้วยว่านักเรียนนายร้อยของซิกลาฟลายาเป็นนักเรียนที่มีความสามารถรอบด้านหลายอย่าง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรักที่มีต่อประเทศชาติ รักประเทศชาติอย่างใจจริง และพวกเขานั้นเป็นผู้เสียสละเพื่อประโยชน์ของทุกคน